กลางคืนพี่น้องกลางคืน พายุมากลางคืน ช่วงเก็บไฟเลย ช่วงเก็บไฟ โอ้แรงแรง โอ้โห คิดคิดดูว่า เนี่ยลมมันอยู่ห้องสูงนี่เห็นไหม นู่นน่ะ อันนี้มันสี่เมตรเนี่ย มันมันไม่สู้ไอ้ข้างบนเด้ โอ้หลบพายุเลยพี่น้อง อ๊อฟหลบเลย หลบเลยมันจะหลุดไหมเลย ดูดิถ้าใครทำเสาสิบสองเมตร สิบเมตรขึ้นไปประมาณแปดเมตรเนี่ยลมมันจะอยู่ตรงนู้นพี่น้องเนี่ยตรงนี้แทบไม่มีลมแต่ว่า ข้างบนนั่นเอ็นไม่รู้ว่าจะเอ็นยังไงแต่ว่าอันนี้มันก็หลบเด้ หลบอยู่เด้นี่ คือถ้าถ้าถ้าใครได้อยากได้ไฟจริงๆนี่ สักแปดไปช่างว่าเนาะพอทำได้ไหม ดูดิมันเอ็นแต่ว่าตรงที่ช่างนี่ไม่มีคือลมมันอยู่สูงขึ้นไป ตัวนี้สี่เมตรครึ่งใช่ไหมอีกสักสี่เมตรนี่ถึงเลยพี่น้อง มันต่างกันอยู่ดิ ช่างก็ว่าถ้าช่างทำนี่ก็สักแปดเมตรเลยช่างจะเอา สูงไปกว่านี้ช่างก็ไม่กล้านะ ช่างกลัวฟ้า เพราะว่ามันโล่งเด้ช่างอยู่เนี่ย โล่งไหมมีกระท่อมชั้นอยู่คนเดียวเด้ กลัวนะแล้วก็เรามีระบบโซล่าเซลล์ด้วย ก็เลยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำโชว์สักแปดเมตรนะมันจะเป็นยังไง นะ ว่ามันถึงลมไหมแต่ไอ้สี่เมตรนี่มันมันไม่ถึงอยู่แล้วแหละถ้าวันไหนไม่ลมไม่หนักเหมือนวันเนี้ย มีพายุฝนฟ้าคะนองเนี้ยเราเราถึงจะได้มัน คือถ้าถ้าถ้ามันแรงแรงแรงมากๆมันจะจะหักหลบเลยได้ไหมน้อง เอียง แบบ เอียงเอียงอ่าเอียงเอียงเอียง นี่คือมันเอียง พอลมไปมันก็ จะปล่อยออกมา ตัวนี้ใบร้อยยี่สิบชุดไดนาโมนี่กระแสไม่สู้ใบร้อยสามสิบเด้ ไปร้อยสามสิบนี่สิบห้าจุดหกสี่แอมป์เด้ ตัวนี้ไม่ถึงไง แต่วันนี้ไม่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 ได้ลงไปวัด ขี้เกียจ คือมันหมุนธรรมดามันจะอยู่สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปดช่างวัดดู ได้น้อยอยู่ช่างว่าจะเปลี่ยนอยู่ วึบเออ เป็นไง ฉันหลบอย่างเดียวจ้า พอมันหลบปุ๊บมันก็จะเบานะแต่ว่ามันก็หมุนต่อไปแหละพี่น้องแต่มันจะเบา เบา อ่า โอ้กูยานฟ้า กลัวกลัวดิเราอยู่คนเดียวไอ้อยู่กลางแจ้ง อยู่คนเดียวนี่กลัวฟ้าโอ้ ฟ้าเหลี่ยมนะเหลี่ยมพลบพลาบ ถ้าใคร มีบ้านมีชิ้นไม่เห็นฟ้าสักทีแล้ว ทีนี้เราอยู่ที่โล่ง อ่ะ ทำมาสม นี่แหละ นี่เลยความ คือความได้เปรียบของโซลาร์เซลล์ไอ้ของไอ้กังหันลม ที่ มีให้ระบบพลังงานทดแทนก็คือไม่มีกลางวันกลางคืนแบบนี้แหละที่ช่างชอบ ที่ช่างชอบที่ช่างได้มาทำใช้ทำขายก็เพราะสิ่งนี้แหละ ชอบกังหันลมเลย ก่อนโซลาร์เซลล์ด้วยซ้ำไปแต่ว่าเอาจริงๆที่โคราชที่บ้านที่ช่างอยู่นี่ <laughs> ฝัน พึ่งพึ่งพามันก็ยากอยู่ แต่ว่ามันก็ได้นะได้แต่วันที่เรา วันที่เขาไม่ได้เราได้นะเราเข้าใจตรงนี้ด้วย ทุกอย่างทุกอย่างมันมีสองมุมหมดนะพี่น้องนะจะต้องเข้าใจ หามุมดีมุมเสีย งบประมาณก็เยอะอยู่เด้ดิกังหันลมจะจะว่าเด้อช่างบอกไว้ก่อนนะ มอเตอร์เครื่องซักผ้าก็ตัวละหมื่นไปแล้วอ๋อ เออ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า <laughs> สนุกสนานไปเลยพี่น้อง <laughs> คนชอบเนาะจะไม่ว่ากันเนาะอ่ะ นี่แหละคือศักยภาพของมันประสิทธิภาพของเขา ไม่มีกลางวันกลางคืน อ่าถ้าใครอยากได้ไฟเต็มประสิทธิภาพมันก็คือสูงหน่อยแค่นั้นเองนะครับเคนเดอร์ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ